ก่อนอื่นเลยค่ะ LALISA_M ค่ะ 8 ล้านไลค์แตกเป็นรูปที่ 3 แล้วนะ สุดป้าแอดว่าแล้วว่ารูปนี้ต้องได้รูปที่ 3 แน่ๆนะคะ เพราะว่า 7 ล้านไลค์แตกภายใน 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเร็วมากๆนะ แต่จริงๆก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารูปนี้ตาลิสน้อยของพวกเราก็แซ่บจริงๆ เรียกว่าเด็ดพริกมาทั้งสวนยังไม่แซ่บเท่า LALISA รูปนี้นะคะก็เป็นว่ายินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ เป็นศิลปิน K-POP เพียงคนเดียวที่มีรูปใน IG เกิน 8 ล้านไลค์ไปแล้ว 3 โพสต์ด้วยกันค่ะ ทีนี้วันนี้ตาลิสน้อยของพวกเรานะคะ ก็มาอัพภาพลง IG ด้วยนะ แต่เป็นภาพเก่าค่ะที่น้องเคยไปเที่ยวมาแล้ว ซึ่งเหตุใดยายเอาภาพเก่ามาลง IG นั้น อันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ หรือเพราะว่าไม่สามารถเปิดเผยลุคล่าสุด เพราะว่าถ่ายโซโล่อยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ น้องแค่แบบอยากเที่ยวบ้างอะไรบ้าง แต่มันติดโควิดไง เลยไม่ได้ไปไหน ก็เลยต้องเที่ยวทิปไปก่อน อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าแฟนๆค่ะเริ่มสังเกตเห็นแล้วนะคะ ถึงเสื้อที่น้องใส่ คือมันมีลายเสือไกลๆ ถูกต้องไหมให้เห็นวับวับแวมแวมสองรูปนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ดีเจงูเองเขาก็มาลงรูป IG Story ต่อจากเมื่อวาน คือเมื่อวานเนี่ยพี่แกกำลังขึ้นเครื่องบินไปที่ไหนสักแห่งยังจำกันได้ใช่ไหมแล้วสรุปคือวันนี้ค่ะมันเป็นรูปภาพบนเครื่องบินนะคะกับมันมีอีกรูปหนึ่งก็คือรูปเสือตัวนี้นี่แหละค่ะ ซึ่งมีแฟนๆเนี่ยก็เริ่มเอ๊ะใจกันว่า เอ๋จะเกี่ยวโยงอะไรกันหรือเปล่า ทำไมลายเสือมันดูแบบคุ้นๆตาจัง อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังไงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่าทางด้านคุณแอนดรูค่ะ วันนี้ไม่ได้มา spoil โซโล่ของน้องลิซ่าแต่อย่างใด แต่ว่ามาโพสต์ภาพกล่องจาก MAC Cosmetics นะคะ ซึ่งข้างในเป็นกระจกจาก MAC ซึ่งมีลายเซ็นของน้องลิซ่าด้วย บอกตรงนะว่าอันเนี้ยพอเวลาแอดเห็นแล้วคือแบบแอดอยากได้มากเลย ก่อนหน้านี้ก็เห็นมาบ้างแล้วค่ะ เราก็อยากได้แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูสักทีว่ามันมีขายแยกไหมอะไรยังไง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแอดค่อยไปดูอีกทีนะ แล้วก็ขอปิดท้ายไปด้วยยอดอัปเดตทาง IG ของน้องลิซ่าล่าสุดนะคะ กับ 52.9 ล้านผู้ติดตามแล้วนะ ซึ่งอีกแค่ 100,000 เท่านั้นเราก็จะได้ฉลองผู้ติดตามของน้องที่ 53 ล้านผู้ติดตามกันแล้วล่ะค่ะ เอาจริงยอดต่อวันคือมันตกอยู่ที่ประมาณแบบ50,000 ถึง 60,000 account เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เกิน 2 วันนะคะ 53 ล้านผู้ติดตามทาง IG ของ LALISA แตกแน่นอน อันนี้ confirm ยังไงเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วงนี้เงียบๆนะคะทุกคนหลังผ่านช่วง Steam Stage ในรายการ Kingdom ไปวันนี้ก็ข่าวคราวค่อนข้างเงียบหายอยู่บ้าง ก็ถือว่าให้ Blink แล้วก็ Lily นะคะได้พักกันบ้าง เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือมันหนักเหลือเกินนะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็แอดมินขอเอามาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ